ครับ
สี่
พี่ต้องอยู่ข้างๆผมอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมจะอยู่ยังไงเล่า
ท่าไหนดีท่านี้นะ ตอนนี้ ตอนนี้เราคุยกันแล้วว่าเราจะไม่เก็บค่าสินสอดแล้วนะครับ
ท่านี้นี่ท่าเราอ่ะท่าเราอ่ะ
เราจะช่วยกันเก็บ
ท่าเราไง
ค่าตั๋วไปดวงจันทร์นะครับผม
ใช่ครับผม
โอเคไหม ก็คือแพงกว่าค่าสินสอด
อืม
เพราะว่าเราเราจะต้องไปผลิตมนุษย์ต่างดาวเพิ่ม
อืมใช่ โอ้ย คือ
ครับ
แบบนี้บอกว่าต้องมีค่าสินสอดใช่ไหม
อะไรนะ หมามีก็เลยไม่ยอม
ไม่เป็นไร
เราเราต้องกันนะครับ
อะไรคุณจะมาเองเหรอ
อืม อืมต้องคิดดูก่อน
สีเขียว อ๋อสีเหรอ
ต้องให้ที่รักหรือเปล่า เออ หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
แป๊บนึงนะพี่นัทกับยีนคือกลัวนั้นผมเหรอ
ครับ อะไรครับหนูยิน
นัทไม่ไปไหนอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรเลย
นัทไม่ต้องกลัวหรอกนัทด้วย
ครับหนูยิน
นัทไม่ไปไหนเลย
ไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นไร
ขึ้นมาเฉยๆขึ้นมาเฉย
เอาให้ไปได้ไหมล่ะ
ปากกาหรือว่ากระจก
วันนี้รอมานะ
ๆมีคนบอกให้เต้นไป
ไม่มา
อ่ะ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณทุกคนที่มารอกันนะครับผมได้เจอทุกคนแล้วนับกับทุกคนหายไปไหนหมดเลยนะครับผม เชื่อว่าแบบนี้กับทุกคนน่าจะแบบมารอ